สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลานราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานโดยนัดแรกทีมหงแดงเป็นฝ่ายบุกไปชนะที่บ้านของทีมงูใหญ่มาได้ก่อน สองศูนย์ ฟอร์มล่าสุดลิเวอร์พูลชนะรวดมา สิบสอง เกมติดรวมทุกถ้วยเกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นเจ้าบ้านจะขาดเดียโก้คันตาล่าโรเบโตฟิมิโนและโจเอลมาติปที่บาดเจ็บทั้งฝั่งอินเตอร์มิลานคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มชนะซาแลนิตาน่า ห้าศูนย์ โดยที่ก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดเสมอ สาม แพ้ สอง ความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นจะขาดนิโคโลบาเรล่าที่ติดโทษแบนลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องแถมฤดูกาลนี้เล่นในบ้านยังไม่เคยแพ้ใครชนะถึง สิบห้า จาก สิบหก เกมหลังสุดเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายบทเอาชนะไปได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยลิเวอร์พูลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลเปิดบ้านตบอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับเรดบูลซัลซ์บวร์กราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อสองลูกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นในเกมลีก หนึ่งหนึ่ง นัดนี้จะไม่มีโกลองแตงโตริโซเลออนโกเลสกาและมานูเอลนอยเออร์ที่บาดเจ็บทั้งฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมจากลีกออสเตรียผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอาชนะเรนดอฟอัลทัสคู่แข่งในลีก สี่ศูนย์ เกมนี้จะขาดอัลเบิร์ตวาลซี่สลัตโกยูนูโซวิชโอมาโซเลตเซคูโคอิต้าโนอาโอคาฟอร์ เบนจามินเซตโกและอุสมันดิคาคิเต้ที่บาดเจ็บทั้งหมดเกมแรกที่เจอกันที่บ้านของซาวบวกเกมจบลงด้วยผล หนึ่งหนึ่ง นัดนี้ทั้งสองทีมยังมีลุ้นเข้ารอบแต่ด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกที่เหนือกว่าชัดเจนบวกกับเกมนี้ที่เล่นในบ้านเชื่อว่าบาเยิร์นน่าจะบดเอาชนะทีมเยือนได้ไม่ยากครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยบาเยิร์นมิวนิกสกอร์ที่คาดบาเยิร์นเปิดบ้านตบเรดบูลซัลซ์บวก สี่หนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน